กระบวนการยุติธรรมของไทยในปัจจุบันมีโจทย์ให้ต้องเร่งแก้ไขมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการใช้โทษอาญาเฟ้อเกินไป จนอาจจะส่งผลให้กฎหมายของไทยรุนแรงเกินไปหรือไม่ คุณพรวดี ลาธนาดีคุยกับคุณฉัตรคำแสงผู้อำนวยการวันโอวันผับในทันโลกวันโอวันครับ
ผู้ชมคงจะเคยได้ยินนะคะว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยมีโจทย์ให้ต้องเร่งแก้ไขก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเนื่องจากว่าล้นเรือนจำแออัดค่ะในขณะที่คดีค้างอยู่ในกระบวนการยุติธรรมก็มีมากนะคะสิ่งเหล่านี้กำลังบ่งบอกอะไรให้เราต้องเร่งแก้ไขบ้างทันโลกวันโอวันกับคุณฉัตรคำแสงค่ะเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้จากหลายๆปัญหาที่กระบวนการยุติธรรมไทยเรากำลังเผชิญที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันมีจุดที่พอจะทำให้เห็นได้ไหมคะว่าต้นตอของปัญหาถ้าแก้ได้เนี่ยต้องไปแก้ที่ตรงไหน
จุดร่วมของปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็คือการที่เราใช้โทษอาญาเฟ้อนะครับก็คือเอะอะนะครับคิดอะไรไม่ออกเนี่ยขอให้ใช้โทษอาญาเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นทัศนคติแล้วก็เป็นความชื่นชอบของคนไทยนะครับในการใช้กฎหมายให้รุนแรงเอาไว้นะครับในการแก้ปัญหาแต่ว่าการใช้ทัศนคติแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ในช่วงหลายปีมานี้เนี่ยไทยเราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมกันมากกฎหมายก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะพัฒนาการในทางกฎหมายเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นบ้างไหมคะ
กฎหมายของเราในการที่มีใช้โทษอาญาเนี่ยจริงๆแล้วกลายเป็นว่ามีเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับทั้งที่เราต้องการจะปฏิรูปการกระบวนการทางกฎหมายตั้งแต่เดิมทีก่อนปี สี่สิบ เนี่ยเรามีกฎหมายที่มีโทษอาญานะครับสามร้อยสองฉบับผ่านแต่ละรัฐบาลมาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าฉบับนะครับกลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบแปดฉบับในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีกฎหมายที่เราอาจจะผิดได้เยอะขึ้นมากนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีตัวอย่างที่พอจะยกให้เห็นได้ไหมคะว่าความผิดที่บอกว่ามีทั้งหนักทั้งเบาเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
เวลาเราพูดถึงนะครับการผิดโทษอาญาเนี่ยสุดท้ายมันคือการถูกตราว่าเป็นอาชญากรแล้วนะครับ
อืม
มีทะเบียนประวัติอาชญากรใช่ไหมครับซึ่งโทษหลายๆอย่างก็เป็นโทษอาญาอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับเช่นการแต่งชุดนักศึกษาโดยไม่มีสถานะนะครับเป็นโทษทางอาญาถูกปรับได้ไม่เกิน
อืม
ห้าหมื่น บาทจำคุกไม่เกินหกเดือนในเรื่องของการทำหนังผิดศีลธรรมเป็นโทษอาญาโดนปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทโดนโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือโทษหมิ่นประมาทซึ่งอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของกันและกันนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องของความพิพาทส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวกันแต่ว่าเวลาฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมมากนักนะครับในการใช้โทษแรงอย่างโทษอาญาไปในทุกกรณี
ถ้ามองว่ากฎหมายเนี่ยออกมาเพื่อที่จะให้สิทธิประชาชนในการปกป้องตัวเองแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งล่ะคะคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาจะต้องรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากน้อยกันขนาดไหนคะ
ครับ เวลาคำว่าพูดถึงโทษอาญาเนี่ยโดยหลักเราก็จะนึกถึงว่าข้อข้อพิพาทเนี่ยเป็นระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับเพราะว่าเราผิดเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่มันเป็นความผิดต่อรัฐด้านหนึ่งก็คือการที่คดีอาญาเนี่ยเข้าไปล้นอยู่ในศาลโดยไม่จำเป็นปีหนึ่งหนึ่งเรามีคดีอาญานะครับเข้าสู่ศาลไป ห้าหก แสนคดีนะครับโดยที่เรามีผู้พิพากษาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่ากังวลครับว่าความยุติธรรมของเราเนี่ยต้องตัดสินอย่างรวดเร็วแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีความล่าช้าอยู่อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันมีคดีล้นเหลือจนเกินไปนะครับ
อืม ค่ะ ดูแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะต้องมีเรื่องของการใช้เวลาในการเข้ามาทำงานกันเพิ่มมากขึ้นแต่ในมุมของคนที่เขากลายเป็นคนผิดอาญาค่ะตามกฎหมายเนี่ยสิ่งที่เขาต้องเผชิญผลข้างเคียงจากโทษอาญานี้เป็นยังไงคะ
การใช้โทษอาญามากเกินไปเนี่ยเป็นการทำร้ายคนทำร้ายประชาชนนะครับโดยไม่จำเป็นนะครับเรามีโอกาสผิดกฎหมายได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่รู้กฎหมายจำนวนมากนะครับแล้วเราอ้างว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับในเชิงในการสู้คดีนะครับอย่างที่สองก็คือความผิดเนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากแทนที่จะใช้โทษทางเลือกได้นะครับก็อาจจะต้องกลายเป็นการติดคุกและเมื่อติดคุกเกิดอะไรขึ้นก็จะต้องสูญเสียรายได้อย่างถัดมาก็คือว่าเมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีประวัติอาชญากรติดตัวออกมานะครับซึ่งก็เวลาถ้าเกิดไปสมัครงานที่ไหนนี่ก็คงจะหางานได้ยากด้วยนะครับ
ค่ะ อืม แล้วรัฐล่ะคะคุ้มไหมคะกับการที่รัฐใช้กฎหมายแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเองด้วยนะคะ
การใช้กฎหมายอาญามากจนเกินไปเนี่ย แพงกับรัฐเองด้วยโดยที่ตรงนี้เนี่ยทาง ที เจ ไอ เคยคำนวณเอาไว้นะครับว่าเวลาฟ้องคดีต่างๆเนี่ยครับทรัพยากรหรือต้นทุนที่มันเกิดขึ้นกับรัฐเนี่ยในแต่ละทางเลือกเนี่ยมันเป็นอย่างไรถ้าเป็นทางอาญาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแสนสองหมื่นกว่า
อืม
บาทนะครับต่อคดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโทษทางปกครองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดเป็นโทษทางแพ่งในเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการใช้โทษทางอาญาไปกับทุกเรื่องเลยเนี่ยมันทำให้รัฐเนี่ยเจอต้นทุนที่แพงเกินไปด้วยครับ
ณวันนี้เนี่ยที่กฎหมายก็เข้มข้นมากขึ้นมีมากขึ้นเนี่ยค่ะมีคนผิดในโทษอาญามากขึ้นเนี่ยทำให้สังคมไทยดีขึ้นไหมคะ
อย่างที่คุณหญิงพูดตอนต้นนะครับว่าประเทศไทยกำลังมีปัญหาคนล้นคุกอยู่นะครับจริงๆแล้วมีคนเนี่ยอยู่เกิน capacity หรืออยู่เกินความจุความสามารถในการดูแลเนี่ยเป็นเท่าตัวออกคุกมาร้อยคนนะครับภายในหนึ่งปีแรกเนี่ยสิบห้าคนทำผิดแล้ว
อืม
นะครับผ่านไปสองปีประมาณยี่สิบห้าคนนะครับผ่านไปสามปีคือประมาณสามสิบสองคน
เราจะเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีหลายๆกรณีที่ปรากฏอยู่ในหน้าสื่อที่มีประชาชนออกมาเรียกร้องว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมอันนี้เนี่ยมันเป็นภาพหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เห็นว่าคนไทยอาจจะดูเหมือนยังคงมีคำถามกับกระบวนการยุติธรรมอยู่นะคะ
อันนี้ผมอาจจะลองหยิบตัวเลขส่วนย่อยนะครับในดัชนีหลักนิติธรรมทางอาญาออกมาให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นมากนักนะครับจริงๆคะแนนเต็มร้อยนะครับคนไทยได้ประมาณยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่สิบเท่านั้นเองนะครับ
ที่ผ่านมามีคนเถียงกันเยอะค่ะคุณฉัตรว่าไม่อยากจะโดนโทษหนักก็อย่าทำผิดสิโทษหนักๆเนี่ยจะช่วยกำกับดูแลให้สังคมมีความสงบสุขมันมีอะไรที่พิสูจน์ได้หรือเปล่าคะ
การใช้โทษหนักๆทั้งหมดเลยเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวได้นะครับอย่างเช่นกรณีสุดโต่งนะครับเราอาจจะคุยกันว่า เอะอะอะไรก็ใช้โทษประหารให้หมดเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเห็นภาพได้ชัดนะครับคือการใช้โทษประหารนี่น่ากลัวใช่ไหมครับคนทุกคนเนี่ยเราก็หวังว่าถ้าเกิดใช้โทษประหารกับความผิดทุกอย่างเลยเนี่ยก็คงจะเกรงกลัวมากขึ้น
อืม
ทุกคนคงจะระวังกันตลอดเวลาแต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดมีใครเผลอพลั้งพลาดอะไรขึ้นมาแล้วเขาจะมีโอกาสนะครับที่จะทำพฤติกรรมต่างๆเนี่ยให้มันหนักยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะทำเล็กทำใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสโดนประหารทั้งนั้นนะครับแบบนี้ก็อาจจะเลือกให้เกิดการทำผิดที่รุนแรงยิ่งขึ้นก็ได้
อืม ถ้าเช่นนั้นแล้วค่ะเราจะต้องวางหลักคิดเรื่องของโทษอาญาเอาไว้อย่างสมดุลได้ยังไงคะ
เราจะต้องใช้หลักนิติธรรมนะครับในการปฏิรูปแก้ไขกฎหมายรวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติต่างๆของประเทศไทยต่อไปด้วยนะครับอย่างแรกนี่ก็คือกฎหมายเนี่ยจะต้องมีกฎเกณฑ์นะครับให้ผู้มีอำนาจเนี่ยไม่สามารถใช้อำนาจเหล่านั้นได้ตามอำเภอใจตามมาจากนั้นก็คือต้องมีการกำหนดโทษให้มันได้สัดส่วนโทษเบามีโทษทางเลือกถ้าเกิดมีอะไรที่มันหนักๆขึ้นก็อาจจะค่อยใช้โทษอาญาแทนได้แล้วก็สุดท้ายที่ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับไม่มีใครได้รับการยกเว้นว่าเขาเนี่ยมีอภิสิทธิ์หรือว่าสามารถจัดการอะไรได้ที่ทำให้กฎหมายเนี่ยเอื้อมไปถึงเขาไม่ได้ครับ
ก็เท่ากับว่าถ้าเราปรับวิธีคิดเพื่อให้โทษอาญาเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นมีความเหมาะสมกับสภาพสังคมมากขึ้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ก็จะทำให้เป็นมาตรฐานในการกำกับดูแลสังคมให้มีความเรียบร้อยให้ความยุติธรรมกับผู้บริสุทธิ์แล้วก็สามารถที่จะทำให้มีคนดีกลับคืนสู่สังคมได้ด้วยนะคะขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ
ขอบคุณครับ